ต้องงี้แล้วเธออ้างที่เธอกดจากโน้ตบุ๊กผมบอกโน้ตบุ๊กเธอกดจากอะไร ไอ้นั่นน่ะแม่งเชื่อไม่ได้ เนี่ยผมนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่เชื่อผม
โชคดีนะที่หนูไม่ได้ทำ
แล้ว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 พอพอสมจิตเดี๋ยวฟังให้จบก่อน แล้วพอเราเราก็จะวิวาทะกันต่อไป อีกคนหนึ่งมานั่งทางนี้มันบอกอาจารย์ครับเล็กๆน้อยๆเราก็ทนกันไป ร้องเพลงให้ปั่นผมมาหัวเราะแล้วผมบอกโอเคโอเคขอบคุณนะแล้วต้องบอกว่า อย่าไปอะไรมันหนักหนา นะมันขัดลอกกันมา บางคนก็ เอาความมันไปด้วยกันได้ก็โอเคสมจิตบอกการว่าเจ้าของคลองร่วมด้วย ฮะ อ่าอ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์ เออโอเคอาจารย์ไม่ทะเลาะกับผมก็ดีแล้วแต่อยากจะบอกว่าอาจารย์ก็อย่าไปทะเลาะกับเด็กเนาะก็มันคัดมาอย่างนั้นน่ะ ก็โอเค อ้าวใช่ใช่ ใช่มันมันมันผิด มาหลายอย่าง แล้วผิดอย่างนี้เนี่ย ขอโทษ ภาษา ปากีส มันเรียก human error เฮ้ยช่างมัน คนคนเราอ่ะ บางทีจำผิดนะ
แต่ชีพด้วยอะถูก
บางทีก็
ชีพด้วยถูก
เออ อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องอ้างอ้างอิงอ่ะฉบับไหน อ่าอังคารนะพิมพ์ทั้งหลายหน แต่แต่แต่ฉบับที่ผมอ้างถึงเนี่ย คือฉบับที่ได้รางวัลซีไรต์ เพราะปีนั้นผมเป็นกรรมการประเภทร้อยกรอง ทำไมที่อังคารเขาจึงเมตตาผม ต้องพูดถึงตรงนี้นะเพราะเขารู้ว่าผมเป็นกรรมการ หนังสือที่ชื่อกวีนิพนธ์ของอังคารนั้นได้รางวัลซีไรต์ ผมจำปีพศไม่ได้ อาจารย์ ไม่ไม่ได้มาคุยโม้โอ้อวดอะไร รางวัลซีไรต์เนี่ย ผมกับคนชื่อนรนิตเศรษฐบุตรเนี่ยเป็นคนมานั่งคิดกัน เมื่อตอนที่เราคิดกันว่าจะมีรางวัลซีไรต์ ทำไมผมได้สะเอะไปนั่งคิดกับเขา เพราะตอนนั้น ผมเป็นกรรมการสมาคมภาษาและหนังสือแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ปีนั้น ท่านอาจารย์นิน คุณนิรวรรณปิ่นทองเป็นนายกสมาคม แล้วท่านอาจารย์นรนิตเศรษฐบุตรเป็นอุปนายก ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้ว ขอโทษเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนหรือเปล่าคือหมายว่าอาจารย์ก็คงทราบกันโดยทั่วไป ซีไรต์เนี่ยเกิดขึ้น ด้วยด้วยด้วยความคิดที่ว่าเราจะส่งเสริมวรรณกรรม จริงๆแล้ว สมัยที่ยังไม่เป็นอาเซียนหรืออาเซียนเนี่ย เราเป็นอะไรนะ ซีโต้นึกออกไหมองค์การสนธิสัญญา ป้องกัน ตอนออกเฉียงใต้ซีโต้ แล้วตอนนั้นซีโต้เนี่ยก็เคยให้รางวัลวรรณกรรมอาจารย์นึกออกไหม อาจารย์จำได้ไหม หนังสืออะไรที่ได้รางวัลซีโต้ก่อนก่อนมาซีไรต์ อ่ะสปอรางวัลสปอ โบตันเรื่อง จดหมายจากเมืองไทยอาจารย์เก่งมากเลย เออแล้วผมดีใจมาก โบตันเขาเป็นเขาเป็นเพื่อนผม แล้ว เอ้าจะพูดแค่นี้เธอจะไม่เห็นความสัมพันธ์แล้วต่อมาเขามาเป็นภรรยาเพื่อนผมอ่ะ เอาเห็นไหมเราเราสนิทกันขนาดไหน โบตันก็ชื่อสุภาลือสิริ เขาเป็นลูกสาว เอ่อ เจ้าของสวนพลูตรงตลาดพลู แล้วเขามาเรียนอักษรศาสตร์ เห็นไหม เอ้าไม่ใช่เพื่อนจะมารู้ดีขนาดนี้ นะพอพอจบแล้วเขาไปทำงานอยู่กับอาจารย์เปลื้องนนคร ทำชัยพฤกษ์อ่ะ อาจารย์ยังพอจำได้ไหม เออเด็กๆผมนี่แหละ ที่เขียนกลอนลงชัยพฤกษ์ แล้วเราคนหนึ่งที่เขียนกันมาคู่ๆกันเขาชื่อชัยทัศน์รัตนพันธ์ ตอนหลังชัยทัศน์มันไปเป็นตำรวจ รู้สึกหลังสุดที่ หลายหลายปีมาแล้วเป็นพลพันตำรวจเอก ขอโทษนะ อาจารย์บางคนอาจจะรำคาญว่าผมเนี่ยพูดแต่เรื่องความหลังอะไรก็ก็พูดถึงสมัยนู้นนะนะอาจารย์เกิดไม่ทันอาจารย์ก็ฟังอะไรประมาณนี้ โบตันเขาเขาเก่ง เขาเก่งเขาเขียนนวนิยายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วขอโทษ ใครได้อ่านจดหมายจากเมืองไทยบ้างยกมือ อาจารย์ ผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่ง อาจารย์กลับไปว่างๆอาจารย์เอาไปอ่านอีก อาจารย์จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันเขียนได้ไงเนาะ ฮะ ซื้อซื้อซื้อไอ้ก๊อปปี้ใหม่ อาจารย์ครับ หนังสือดีๆเนี่ย อ่านเมื่อไหร่ก็ ก็สนุก ก็สนุกแล้วก็ได้อะไรอีกตั้งเยอะเลย เขาเรียกว่าเป็นวรรณกรรมที่มันโตตามตัวผู้อ่าน เอาพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มีวรรณกรรมอยู่เรื่องหนึ่ง ผมเชื่ออาจารย์ได้อ่านกันทุกคนละ จดหมายจากเออไม่ใช่จดหมายจากวางรำ ใครใครไม่เคยอ่านจดหมายจากวางรำบ้าง ยกมือเอออาจารย์ยกมืออาจารย์สอนประถมป่ะ มัธยมเหรอ มีเมื่อวานนี้เอากลอนมาให้อ่านอาจารย์เขาเขียนกลอนแล้วเขาออกตัวว่าเขาไม่ได้เป็นครูภาษาไทยมัธยมอะไรเพราะว่าสอนชั้นประถมโถแม่คุณไม่เป็นไรหรอกเนาะเออถึงจะสอนประถมแล้วก็มาได้ปริญญาโทการสอนภาษาไทยเนี่ยแต่เท่มากเลย แล้วต่อไปอาจารย์ก็สอนประถมก็ได้สอนมัธยมก็ได้สอนมหาวิทยาลัยก็ได้ นะเออเมื่อไรศึกษาศาสตร์เขาต้องการอาจารย์เธอมาสมัคร <laughs> เอามันมันมันอยู่ที่ว่าเขาจะเอ่อต้องการคนที่มันตรงอะไรไหมประมาณนั้น นะ แต่ว่า อย่ามาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเลยยากจน <laughs> โอเคโอเคถ้าอยู่ตรงไหนก็จนก็อยู่ตรงนั้นแหละ สัมผัสฮะลูกศิษย์ลูกศิษย์ผม เป็น เป็น อาจารย์อยู่ ใช้คำว่าต่างจังหวัดเป็นอันมากเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้ เขา ลูกศิษย์ที่สวนสุนันทาสมจิตไม่ใช่รุ่นเธอแหละเป็นอีกรุ่นหนึ่ง เขาเขามีตติ้งกัน เขาให้คนขับรถมารับผมที่รามคำแหงเนี่ยไปรับประทานอาหารกลางวันแถวแถว ราชพฤกษ์ อาจารย์ที่ตอนนี้น้ำมันท่วมหมดแล้วเนี่ยนะ ไป ผมก็ไป กำลังนั่งนั่งอยู่ลูกศิษย์ก็ส่งโทรศัพท์มือถือให้ ก็บอกอาจารย์อาจารย์ มีคนจะพูดกับอาจารย์ผมก็พูดด้วย เธอก็บอกว่า อาจารย์ขาตอนนี้หนูเป็นผู้อำนวยการอยู่โรงเรียนอะไรจังหวัดร้อยเอ็ด อาจารย์จำหนูได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่หนูจำได้ไม่ลืมเลยอาจารย์ให้ สตางค์หนูไปซื้อรองเท้า นักเรียนเพราะว่า อืม หนูสวมรองเท้าผิดระเบียบ อาจารย์ผู้ปกครอง อาจารย์ประกอบส่วนอะไรนะ ไม่ปลอบ ประกอบเป็นรองผู้อำนวยการ มา จี้ทุกวันเลย ผมก็เลยผมบอกเฮ้ยลืมไปแล้วบอก ไม่รู้ล่ะ หนูก็ไปซื้อมาแล้วก็หนูก็เลยเป็นนักเรียนที่ถูกระเบียบอะไรเงี้ย เห็นไหม ตอนนี้ก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน อยู่ที่ร้อยเอ็ดอะไรเงี้ย ก็ อาจารย์ครับ อาชีพอย่างพวกเราเนี่ยนะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นครูมหาวิทยาลัยครูประถมเข้ามัธยมอะไรต่างๆเราก็อาจจะไม่ร่ำรวยเงินทองอะแต่เราร่ำรวยลูกศิษย์ นะเราเราเราอิ่มใจเราเบิกบานใจ ที่ได้สอนลูกศิษย์รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง เพราะนั้นเดี๋ยว ที่ บอกว่าดูดีเนี่ยนะอย่างหนึ่งก็คือความรู้สึกตรงเนี้ย อาจารย์พูดถึงที่สุด เวลาถึงครบรอบปีมหาวิทยาลัยทีไรเช่นอย่างเนี่ยเกือบๆแล้วเนี่ยนะ จะมีคนมาถามผมเสมอเลยว่าอาจารย์อยู่ที่นี่มา ตอนนั้นสามสิบหกปีสามสิบเจ็ดปีอะไรเรื่อยมาปีนี้เขาจะมาถามอีกประมาณเนี้ยอยู่มาสี่สิบปีเนี่ย จะภูมิใจอะไรมากที่สุด ภูมิใจที่ได้เป็นอะไรมากที่สุด ผมบอกว่า พูดถึงเป็นอะไรเนี่ยนะอาจารย์ครับ พูดไปแล้วเพื่อนฝูงจะหมั่นไส้บางโลก ผมไม่ได้เป็นตำแหน่งเดียวเองในรามคำแหงเนี่ยคืออธิการบดี แล้วผมไม่คิดจะเป็น เพราะความที่ผมไม่คิดจะเป็นเนี่ยคนจะเป็นอธิการเนี่ยมันไม่รังเกียจผมเลย เพราะผมไม่ใช่คู่แข่งอะไม่ใช่แคนดิเดตที่สำคัญ นอกนั้นผมเป็นมาหมดละ แต่มาถามผมว่า เป็นอะไรที่ภูมิใจมากที่สุดอาจารย์ฟังไว้นะ เป็นอาจารย์ประทีป เอ้าเธอไปถามดูลูกศิษย์รามคำแหงเนี่ย มันไม่มันไม่พูดหรอกรองวิทยาเขตรองประจำสำนักงานอธิการบดี หรือว่า กรรมการสภามหาวิทยาลัยหัวหน้าภาคอะไรเงี้ย มันรู้จักผมในนามอาจารย์ประทีปเพราะฉะนั้นอาจารย์ประทีปไปที่ไหนไหนเนี่ยคืออาจารย์ประทีป ที่สอนวิชาภาษาไทยหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วบางช่วงก็ไปสอนภาษาไทยหนึ่งศูนย์สอง <laughs> วิชาพื้นฐาน แล้วอาจารย์ครับ ที่ผมภูมิใจมาก ที่อยู่รามคำแหงเนี่ยมหาวิทยาลัยเขาใช้ผม ในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ย ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปด ผมได้มีโอกาส เฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่เสด็จพระดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิตรุ่นที่หนึ่ง ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่ประลัมพิธีหน้า หอสมุดกลาง ผมให้ดูพระบรมฉายาลักษณ์องค์หนึ่ง ผมเชื่อว่า อาจารย์อาจารย์จะไม่ค่อยได้พบ บางคนอาจจะได้พบเห็นมาแล้ว จะจำได้ไหมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครุย ดุษฎีบัณฑิต นิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต พระมหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย แล้วพระองค์ที่ทรงยืนอยู่โอ้ยไม่น่าเชื่อเนาะเมื่อ